สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปลายฟ้า channel นะคะ วันนี้เราจะพามาอีกวัดหนึ่งนะคะมา ก็อยู่ใกล้ๆกันหมู่บ้านเดียวกันนะคะ ชื่อวัดโพธิญาณนะคะ ก็อยู่ใน
อ๋อ
จังหวัดกำแพงเพชร
อันนี้มาอีกวัดหนึ่งเนาะหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละใกล้ๆกันนี่แหละ
นี่แหละค่ะ วัดนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ใหญ่โตมโหฬารมากค่ะ
เดี๋ยว ไปตีฆ้องไปตีฆ้องกัน ให้ดังกังวานถึงสวรรค์ เอาไม่ตีเหรอ โหมันหนักไหมนะ โอ้โห ใส่มือเดียวไม่ไหวซะมั้งเนี่ย โอ้โห โห ตียังไง อ้ายดังกังวาน ดูวัด ใหญ่โตมโหฬารนะคะ แต่ก็ ยังสร้างไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆดูนะคะ วัดโพธิญาณ ใหญ่โตก็ยังสร้างไม่เสร็จเนาะ ใหญ่โตมากนะคะไม่รู้ว่าเขาสร้างอะไรนะคะอันนี้ ไม่รู้เขาจะสร้างอะไร คือผ่านวัดมาเขาก็แวะมากราบไหว้ก็มาก็เขานะคะ อันนู้นก็หอสวย สวยงามมากเป็นหอสีเงินนะคะเนี่ย โอ้ อลังการมากถ้าเสร็จแล้วคงจะสวยน่าดูเลยเนาะ ข้างในก็จะเป็นพระองค์ใหญ่ๆเนาะ พระองค์ใหญ่ อันนี้มันไม่มีหลังคาเนาะมันร้อนก็เลยไม่อยากขึ้นไปดูบันไดแล้วโอ้สูงลิ่วเลยนะคะ ดู มองมาข้างล่างวิวคงจะสวยเนาะ แต่เราจะไป ไหนต่อก็ไม่รู้นะคะ วัดไหนต่อไม่รู้เดี๋ยว ตามกันไปดูเลยนะคะเพื่อนๆ
เขาเรียกว่าดวงตาเหมือนนกนอนเห็นไหมฮะเห็นดวงตาไหมครับตรงหัวตาเหมือนหัวนกเห็นไหมครับหางตาชี้ออกไปเหมือนนกนอนนะครับหน้านางคางคนสังคติคาวมีเขี้ยวตะขาบจีวรบางแนบเนื้อจนเห็นเอวและพุงเล็กน้อยนะครับอยู่ในอริยบทย่างพระบาทนะครับฝั่งทางซ้ายนะครับก้าวออกมาข้างหน้าแล้วก็นิ้วมุทรานะครับที่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้สัมผัสกันเล็กน้อยเขาเรียกว่ามุทรา นะครับเหมือนว่าต่างตามหาปอดเราจะเห็นสรีระนะครับช่วงเอวและพุงนะครับลงตรงมุมปากลงมุมปากเนี่ยท่านจะเหมือนอมยิ้มเล็กๆนะฮะเขาเรียกหน้านาง พระพุทธศิลป์สุโขทัยเขาจะมีคำอธิบายบอกหน้านางคางคนสังคติยาวยึกยือตรงนั้นเขาเรียกเขี้ยวตะขาบเห็นไหมครับจีวรบางแนบเนื้อจนเห็นเอวและพุงเล็กน้อยนี่คือความรุ่งเรืองของพุทธศิลป์ในช่วงยุคสุโขทัยครับเชิญด้านในเลยครับ ด้านในวิหารนะครับจะมีพระแม่กวนอิมปางพันมืออัญเชิญมาจากเมืองจีนนะครับส่วนด้านในนะครับเป็นองค์แผ่นตัวและเป็นการหนังสือแล้วผมได้ตลอดจากลำบากได้เลยภาพที่ด้านในนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับที่เยอะมากเลยคือเอาโลกิเตศวรนะครับที่เราเคยได้ยินว่าเจ้าแม่กวนอิมไม่ใช่ผู้หญิงนะฮะพระแม่กวนอิมหรือว่าเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเป็นผู้ชายแต่จริงๆอ่ะท่านชื่อว่าพระอวโลกิเตศวรนะครับอยู่ฝั่งนี้นะฮะส่วนองค์ถัดมานะครับเป็นองค์เง็กเซียนฮ่องเต้หรือว่าองค์ที่เป็นประมุขแห่งสวรรค์นะครับส่วนด้านที่อยู่ในสารสีทองนะครับเป็นองค์กัวหล่อเอี๊ยะหรือว่าผู้คุมดาวเหนือใต้นั่นเองครับส่วนด้านนู้นนะครับที่เราคุ้นเคยนะครับคือองค์เทพเจ้ากวนอูนะครับแล้วถัดจากนั้นไปนะครับแกะจากไม้จินชันชื่อว่าพระศรีอาริยะเมตไตรนะครับที่เราคุ้นเคยกันเหมือนพระสังกัจจายอย่างเงี้ยนะครับส่วนด้านนี้นะครับเป็นพระอาจารย์ตักมอนะฮะส่วนสี่องค์นี้แน่นอนครับองค์จตุโลกบาลทั้งสี่ทิศนะครับแกะจากไม้แดงนำเข้าจากเมืองจีนโดยช่างผู้ชำนาญการในการแกะเลยนะครับถ้าเราสัมผัสหรือดูงานใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นช่วงเส้นหรือว่าลายไม้ต่างๆนะครับองค์นี้ที่ผมพามาเนี่ยเป็นองค์ที่เราคุ้นเคยมากที่สุดในตอนนี้แล้วก็ ฮอตมากคือท้าวเวสสุวรรณนะครับที่ประจำอยู่ในตำแหน่งของทิศเหนือนะครับองค์นี้เป็นท้าวทัตตรสนะครับดูเอาสตางค์ไปเปลี่ยนเป็นเครื่องกระดาษมาไหว้เจ้าแล้วเขาจะมีเทียบนะครับคนจีนจะมีเทียบเป็นสีแดงๆเพื่อให้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเราและที่อยู่นะครับเพื่ออธิษฐานขอพรกับองค์
นี่ก็จะเป็น วัดจีนนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครจะมา สักการะก็ต้อง ไปซื้อชุดนะคะ ชุดจีนมาไหว้ เดี๋ยวเรา มาดูว่าเขาจะไหว้กันยังไงเนาะ นี่ก็ มาถ่าย ให้เพื่อนๆได้ชมก่อนเนาะ สวยงาม ตอนนี้ก็ด้านนี้ก็จะเป็นกระจก นะคะ ฝาผนังเป็นกระจก นะคะไปซื้อชุดให้ฉัน
ชุด150อ่ะ
150 บาท
เออ150ที่เห็นก็พูดนะ
เราไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร
150ใส่ชุดไหว้สักการะ
อยู่นานแล้วจะไปเดินไปรุ่นละ
อ๋อ อ๋อชุดไหว้
ได้
เนี่ยเหรอชุดไหว้ดอกบัว ดอกบัวทองเหรอ อ๋อ บัวเงินบัวทองมีแต่บัวทอง
ไม่ใช่ ไป
อ๋อ เออ เออ
เราก็เอาตังค์ปัจจัยไปใส่ ก็ได้
เออ
เดี๋ยวทูบตรงนั้นมี
เลยนะครับ
ใครเขียนแล้วก็ไปไหว้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวทยอยทยอยไหว้ได้
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปดูเขาว่าพิธีไหว้นะคะ
ได้ธูปแล้วจุดธูปเลยครับนะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดแล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันที่เราอยู่แล้วก็คำอธิษฐานนะครับและถัดมาเนี่ยจะมีบทสวดนะครับขององค์เศรษฐีชัมพาราหรือไฉสิงเอี้ยะนะครับก็คือเทพเจ้าโชคลาภนะครับเราก็อ่านบทสวดแล้วก็คำอธิษฐานในนี้ได้เลยเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็อธิษฐานอะไรก็ขอนะครับพอไหว้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปักธูปที่กระถางด้านหลังเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปรับคูปองรับคูปองไปแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ไปเอากาแฟที่ร้านกาแฟหกข้างหลังครับผมอันนี้ก็เป็นการเสร็จครับผม
เทพเจ้าโชคลาภ
เดี๋ยวเชิญไหว้ขอพรด้านหน้า
ส่วนคนที่ไม่ได้มีชุดไหว้นะครับก็อธิษฐานอะไรก็อธิษฐานได้เลย
เอาทูบให้พี่ระดาให้เจ้าก่อนที่ถวายทูบถวายทูบถวายตะเกียง
พี่ระดาวางไว้หน้า ด้านหน้าได้เลยด้านหน้าได้เลย
วางไว้บนโต๊ะก่อนได้เลยครับบนโต๊ะไม้ยาวได้เลย ตมออกมาให้พี่ระดาจุดธูปถวายเจ้า
จุดธูปได้เลยครับ
โต๊ะวางไว้บนโต๊ะยาว
อ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว อันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ
พี่ระดาได้เลยครับ
เดี๋ยวจะ กราบขอพร อะไรนะ แห่งโชคลาภ เทพเจ้าแห่งเทพเจ้าแห่งโชคลาภ นะคะก็ไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่นะคะเรื่อง วัดจีน
อันนี้ก็จะเป็น ร้านขายกาแฟนะคะร้านขายกาแฟอยู่ ในวัด กาแฟก็จะมีครบ นะคะ มีป้ายบอก จะมีเอสเปรสโซ่นะคะ ชาไทย อะไร ชามะนาวนะคะบ๊วยโซดา ชาเย็น ลาเต้นะคะ โกโก้ มีครบหมดนะคะ ก็ตก แก้วละ50 บาทกับ60 บาทนะคะเพื่อนๆ ใครเข้ามาในนี้ก็สั่งได้เลยนะคะ
ลาเต้ โอ้เขามีนี่
เหมือนซื้อเหมือนบูชาแค่100 เดียวก็ค่ากาแฟก็60-50แล้วนะ
กล้องถ่ายอันนี้ก็เป็นอะไรนะชาเย็นนะคะกาแฟกินไม่ได้เนาะ กินชาเย็น
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ นะคะเพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
โอ้ชื่นใจ